ตอนแรกดึงลงไปเลยพี่ถึงไหม
นี่คือภารกิจของไอ้หนุ่มนินจาครับ
ถึงยังพี่เสีย
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนหลังคาเพดานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชนแดนครับ
ทำอะไรพี่
เรากำลัง ต่อโปรเจคเตอร์กันแบบว่าให้เนียนที่สุดบนฝ้าครับ โดยฝีมือของ น้องหนุ่มนินจาครับ นักปีนราคาประจำสาธารณสุขอำเภอครับ
หัว
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เขาจะกำลังจะหย่อนสายลงไป ชั้นล่าง ของห้องประชุมครับ ไม่ใช่ชั้นล่างเนี่ยชั้น2นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่บน ห้อง ใต้หลังคาครับ ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
ถึงยังพี่เสีย โอเคผมปล่อยไปแล้วนะ อะไรพี่ ได้ยังจะรัดไปเลยทั้งนั้นอ่ะ พอใช่ไหม ผมจะได้มัดไว้ข้างบนเลย
สายไหน
เดี๋ยวพี่หาที่ยืน อยู่ร่วง พอยัง เอาเผื่อไว้สักคืบสองคืบก็ได้พี่จะเผื่อจะได้ขยับข้างล่างอ่ะ อ๋อโอเคพี่โอเคงั้นนะ